ชีวิตเกษตรกรบ้านภูเตย อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เขาเหล่านี้เป็นผู้ที่ต้องพึ่งพาธรรมชาติ ทั้งดินฟ้าอากาศ ซึ่งล้วนแต่เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อพืชพันธุ์ ผลผลิตที่เขาตั้งใจเพาะปลูก หว่านไถ รอวันที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต น้ำนับเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ช่วยหล่อเลี้ยงพืชผลทางการเกษตรให้เติบโตและงอกงาม แต่ปัญหาการใช้น้ำที่เกิดขึ้นของที่นี่ เป็นปัญหาหลักที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แต่ก่อนน้ำมันบ่แห้ง
แต่ก่อนมันไม่สะดวกไม่สบายเท่าไหร่มีแต่ซื้อน้ำใช้ค่ะ
จนกระทั่งปตท.โดยส่วนปฏิบัติการระบบท่อเขต 8 สายงานระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติจังหวัดกาญจนบุรี ที่เห็นถึงปัญหาความเดือดร้อน และต้องการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรและชาวบ้านของที่นี่ จึงประสานผ่านทางอบต.บ้านภูเตย เพื่อดำเนินโครงการส่งน้ำดิบผลิตน้ำประปาหมู่บ้านด้วยพลังธรรมชาติ ให้แก่ชุมชนบ้านภูเตย โดยอาศัยพลังงานน้ำซึ่งมีอยู่ตามธรรมชาติ ทดแทนปั๊มน้ำไฟฟ้า ซึ่งปตท.ได้ติดตั้งเครื่องตะบันน้ำหรือไฮดรอลิกแรมปั๊มจำนวน 3 ชุด เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้น้ำของชาวบ้านภูเตย โดยไม่ต้องพึ่งพลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานน้ำมัน
ประชาชนได้ใช้น้ำตลอด 24 ชั่วโมง หลังจากที่เรามีงบประมาณอปตท.มาช่วยตรงนี้ เราได้ประหยัดค่าไฟลงไป10,000 กว่าบาทต่อเดือน ยืนยันครับว่าประชาชนได้รับผลประโยชน์ แล้วก็มีความสุขกันทุกคน
รอยยิ้มของชาวบ้านและเกษตรกรที่นี่มีให้เห็นอีกครั้ง เพราะน้ำที่เขารอคอย ตอนนี้มีพร้อมใช้ มีพร้อมสำหรับพืชผลที่เขาเพาะปลูก รอยยิ้มของเด็กที่เป็นดั่งต้นไม้รุ่นใหม่ ที่รอการเติบโตไปพร้อมกับความแข็งแกร่งของชุมชนที่นี่ก็เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะธารน้ำใจของปตท.
ก็ขอบคุณปตท.ที่เพิ่นมาเฮ็ดให้
เป็นตัวแทนของชาวบ้านภูเตยขอขอบคุณมากค่ะ